ประวัติจ้าวลู่ซือนางเอกนักสู้ จากเด็กสาวธรรมดาธรรมดาสู่นักแสดงแนวหน้าของจีน จ้าวลู่ซือกับชีวิตที่ต้องสู้ในวงการบันเทิงที่ไม่ได้สวยหวานเหมือนหน้าตา แต่เธอต้องออดิชั่นอยู่หลายที่ ผิดหวังอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายด้วยความพยายามและเอกลักษณ์ความน่ารักสดใสของเธอ ทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ชื่อจ้าวลู่ซือเกิดวันที่ เก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บ้านเกิดเฉิงตู มณฑลเสฉวน ประเทศจีน จ้าวลู่ซือกับชีวิตก่อนเข้าวงการบันเทิง ในวัยเด็กจนถึงวัยรุ่น จ้าวลู่ซือเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แม้ว่าเธอได้เป็นนักศึกษาสาขาแฟชั่นดีไซน์ ในมหาวิทยาลัยหมิงเต้า ประเทศไต้หวัน เธอก็ยังใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาอย่างการขายเกี๊ยวในมหาวิทยาลัยด้วย โดยมีภาพหลุดในอินเทอร์เน็ตที่โด่งดังอย่างมากอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นภาพหญิงสาวคล้ายจ้าวลู่ซือ ยืนขายทำเกี๊ยวอยู่ในพื้นที่คล้ายโรงอาหารในมหาวิทยาลัย แม้ว่าภาพจะไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าตัวว่าเป็นภาพเธอจริงหรือไม่ แต่ก็มีคนในโลกโซเชียลเข้ามายืนยันว่าเธอเคยขายเกี๊ยวในมหาวิทยาลัยอยู่ช่วงหนึ่งจริง และเธอยังทำขายให้กับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยด้วย ชีวิตในวงการบันเทิงที่ต้องสู้สุดชีวิตมาตลอด เห็นหน้าตาน่ารักสดใสขนาดนี้ เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอไม่ได้สวยหวานเหมือนหน้าตาและรอยยิ้มของเธอเลย จ้าวลู่ซือเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี โดยเข้าร่วมรายการคัดเลือกนักร้องซุปเปอร์เกิร์ลของทางช่อง Mango ที วี ในปี สองพันสิบหก แต่ไม่ได้รับคัดเลือก หลังจากนั้นเธอจึงผันตัวมารับงานแสดง โดยครั้งแรกเธอได้รับบทสมทบเป็นนางพยาบาลในภาพยนตร์เรื่อง City of Rock จ้าวลู่ซือไขว่คว้าทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเธอในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นบทใหญ่หรือเล็ก รวมถึงการตะลอนออดิชั่นในหลายๆที่ และหลายครั้งก็ต้องพบกับความผิดหวังที่เธอไม่ได้รับคัดเลือก แต่เธอก็ไม่ย่อท้อและยังคงตั้งหน้าตั้งตาออดิชั่นต่อสู้กับนักแสดงหน้าใหม่ในวงการบันเทิงอันยิ่งใหญ่ในเมืองจีนต่อไป จ้าวลู่ซือมีแม่เป็นแรงผลักดันที่ดี หนึ่งในความโชคดีของจ้าวลู่ซือคือนิสัยนักสู้ของเธอที่น่าจะได้มาจากแม่ของเธอ จ้าวลู่ซือเคยให้สัมภาษณ์ว่า แม่ของเธอค่อนข้างเข้มงวดกับเธอมากตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก แม่ของเธอเลี้ยงดูเธอมาในแบบให้เธอดูแลตัวเอง แล้วแม่จะดูแลเธออยู่ห่างๆ ทุกครั้งที่เธอเอ่ยปากว่าอยากไปจะไปออดิชั่นหรือแข่งขันใดๆก็ตามในตอนเด็ก แม่ของเธอจะอนุญาตแต่เธอต้องไปเอง ค่อยผลักเธอออกไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอกด้วยตัวเอง นั่นอาจจะเคยทำให้เธอในตอนเด็กรู้สึกลำบาก และเปรียบเทียบตัวเองกับเด็กคนอื่นอยู่บ้าง แต่เธอก็ยังสู้และเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง แต่ในตอนนี้หลังจากเธอประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แม่ของเธอกลับมาสนใจเธอมากขึ้น เธอรู้สึกว่าเหมือนแม่ของเธอพยายามชดเชยเวลาให้กับเธอในตอนเด็ก เหมือนอยากจะเข้ามาตอบแทนให้กับความพยายามของเธอ ที่เธอต่อสู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอเล่าให้แม่ฟังว่า เธอไม่มีความสุขจนไม่อยากเล่นละครแล้ว สิ่งแรกที่แม่ของเธอทำคือ ไปเช็คสัญญาดูว่าถ้ายกเลิกไม่แสดงละครแล้ว ต้องเสียค่าชดเชยเท่าไหร่ จ้าวลู่ซือเล่าอย่างประทับใจว่า เธอคิดว่าเธอจะต้องโดนแม่ดุแน่ๆ ด้วยความเข้มงวดของแม่ของเธอ คิดว่าแม่ของเธอจะต้องดุเธอ ว่าทำไมคิดแบบนี้ ไม่แสดงแล้วอยากทำอะไรกันแน่ แน่นอนแต่แม่ของเธอกลับไม่ทำเช่นนั้น แม่ของเธอเข้าใจเธอ และใส่ใจความรู้สึกของเธอ เอาความสุขของเธอเป็นที่ตั้งมากกว่าเรื่องเงิน จึงทำให้จ้าวลู่ซือรักแม่ของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จ้าวลู่ซือเข้าสู่การเป็นนางเอกชั้นแนวหน้าของจีน จนกระทั่งปี สองพันสิบแปด จ้าวลู่ซือได้รับบทเป็นเหมาเสวียอวินในเรื่ององค์หญิงสวมรอย ซึ่งเป็นการรับบทนางร้ายเรื่องแรกของลู่ซือ และยังเป็นการแสดงละครเรื่องแรกอีกด้วย แต่การแสดงที่ทำให้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังของลู่ซือมาจากละครเรื่องฮ่องเต้ที่รัก ได้รับบทเป็นหลัวเฟยเฟย ประกบคู่กับกู่เจียงเฉียง และเสียนจ้าน นอกจากนี้เธอยังได้รับรางวัล Newcomer Award จาก Golden Boot The Third Network Film and Television Festival ในปี สองพันสิบเก้า จากเรื่องนี้อีกด้วย หลังจากนั้นจ้าวลู่ซือก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบุปผาวสันต์จันทราศาสตร์ฤดู ข้านี่แหละองค์หญิงสาม ฝากรักไว้ที่ท้ายครัว สตรีหานฉางเกอ สะดุดรักมิสเตอร์หลิง เทียบท้าปัตภี ดาราจากรักลำนำใจ แด่ฝันของคลื่นลูกใหม่ และแอบรักให้เธอรู้เป็นต้น จ้าวลู่ซือปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัด ยินเฮกูยูมีเดีย เป็นนักแสดงที่มีฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยม เธอสามารถแสดงได้ทุกบทบาทได้อย่างสมบทบาท ไม่ว่าจะเป็นบทนางเอก บทนางร้ายหรือบทคอมเมดี้ เธอไขว่คว้าทุกโอกาสที่ส่งมาให้เธออย่างขยันขันแข็งและตั้งใจ เธอยังเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงาน เธอจึงสามารถประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว